ครับผมอันนี้ก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ ความยาวของสะพานข้ามแม่น้ำแควก็มีสามร้อยเมตรสามร้อยเมตรนะฮะจากหัวโน้นมามาทางนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ดีกว่าเราเราไปเดินดูบนสะพานดีกว่า บอกว่าเสียงรถไฟด้วยยังไงก็เดินไปดูครับ สวัสดีครับ Alee Vlog ครับ วันนี้ตอนนี้เราอยู่กันที่ สะพานข้ามแม่น้ำแคว ครับ นั่นก็คือสถานีนะครับแล้วก็รถไฟก็จะยาว เดินมาเนี่ย แล้วก็จะข้ามสะพานไปแต่คนเยอะนะฮะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูพอดีวันนี้จะมีงาน ประจำปีของที่นี่เลยครับ แต่ว่าการที่เราไปเดินบนถนนรถไฟเนี่ย เราต้องรู้เวลาก่อนว่ารถไฟจะวิ่งผ่านตรงนี้กี่โมงครับ ครับผม เราเราเดินขึ้นไปบนสะพานดีกว่า อ่าจริงๆแล้วไฮไลท์ของที่นี่ก็คือพยายามที่จะไป ถ่ายรูปบนสะพานแต่ว่า น่าจะถ่ายให้เป็นรูปยากนะฮะ ความยาวของสะพานนะครับสามร้อยเมตร ก็คือ นะครับแป๊บนึง ที่จริงสะพานแห่งนี้ ก็คือจุดเริ่มต้นของสงคราม มหาเอเชียบุรพาก็คือสงครามฝั่งนี้นะฮะคืออ่าทางญี่ปุ่น พยายามที่จะเกณฑ์เชลย เกณฑ์เชลยมาเพื่อที่จะ สร้างถนนรถไฟ ไปพม่าก็คือ รถไฟที่บอกเริ่มจากนู้นก็เริ่มมาจาก บ้านหนองประดุกจังหวัดราชบุรีนะครับ จนยาวไปถึงตันบุชยัตประเทศพม่า ด้วยระยะเวลา ไอ้ระยะทางสิ ประมาณสี่ร้อยกว่ากิโลนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็คือทางพม่าก็สร้างมาทางเราก็สร้างมาแต่ว่าที่สร้างแล้วยากและเยอะสุดก็คือบริเวณถ้ำกระแสครับ ปรากฏว่าเชลยที่มาก็ได้ตายไป ไปเยอะมาก เพราะว่าสาเหตุโรค โรคระบาด ขาดอาหารและการการก่อสร้างครับมันจะทำยากหน่อยนึง เห็นว่าร้านอาหารเป็นเป็นเรือนแพ อยู่บ้างนะครับ เอาเดี๋ยวเล่าประวัติต่อดีกว่า เมื่อเมื่ออ่าเชลยที่สร้างนะครับ สร้างตรงเนี้ย ปรากฏว่าได้เจอโรคระบาดได้เจอกับการขาดสารอาหารจน มีการเปรียบเลยว่าลอง นับหมอนรถไฟข้างล่างนี้ดูสิ แล้วจะรู้ว่ามีศพทหารตายเท่าไหร่ มันคือการเปรียบเปรยเล่นนะฮะไม่ใช่ของจริงนะครับ เนี่ยถนนที่ญี่ปุ่นพยายามสร้างเพื่อไปติดกับพม่า เป็นการลำเลียงพลทหาร ลำเลียงอาหารยารักษาโรค พลเรือนเอ้ยพลเรือนไม่ใช่พลทหารนะฮะ ยุทโธปกรณ์ มีจุดเริ่มต้นเริ่มต้นก็คือตรงนี้นะครับ และในเดือนพฤศจิกายน พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด สะพานแห่งนี้ก็ได้ถูกทหารฝ่ายสัมพันธมิตรโจมตีทางอากาศอย่างหนัก จนทำให้สะพานหักท่อนกลาง และญี่ปุ่นก็เริ่มระสับระส่าย จนต้องประกาศยอมแพ้สงครามไปในที่สุด เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ส่วนมากคนจะเดินมาแค่ครึ่งสะพานนะครับไม่ได้เดินมาสุด ขอเดินจนสุดสะพานแล้วกัน อากาศร้อนดีนะฮะ ด้านหลังสะพานนี้จะเป็นอ่าเขาจะจัดงานประจำปี ปีนี้จะจัดช่วงพฤศจิกาพฤศจิกาถึงธันวา สุดไปก็ ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็จะไปไปถึง ช่องเขาขาดถ้ำกระแสก็ไปเรื่อยครับแต่ว่าจากระยะทางนี้ไป ผมได้สอบถามคุณลุง ที่ ห้องห้องเช่านะครับ ลุงก็บอกว่า ระยะทางหกสิบกว่าโล ยังไงเดี๋ยวผมจะ พยายามจะ ไปให้ถึง โค้งแล้วกัน เป็นของด้านล่างเดี๋ยวผมจะเดินไปแถบเส้น เลียบสสถานีรถไฟนะครับ
รถไฟกี่ขบวนหมายความว่าไงคะ ทุกวันมีวันละสามขบวนค่ะ นี่ค่ะตามนี้เลย
ครับผมผมก็ขออนุญาตปิด คลิป สะพานข้ามแม่น้ำแคว และงานกาชาดไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมพาเพื่อนๆไปไหนเรารอดูแล้วกัน ครับ